200 sub สินะ <laughs> ตามสัญญาจ้าตามสัญญา แต่เอาตรงๆขึ้นไปแล้วเปล่าเธอ แต่ที่อย่างนั้นก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะคะสำหรับ202 sub นั่นเองว้าวกฎกติกาง่ายมากๆเลยนะคะ ขอแค่ทุกคนพิมพ์แค่คำว่า Q&A นะคะ เราถึงจะนำมาประกอบคลิปด้วยเหรอ ใครไม่พิมพ์อดนะ จะพิมพ์ hashtag ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยก็แล้วกันเนาะ ทำไมวันนี้ชอบทำเสียงแบ๊วจังวะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะอ้อแล้วขอโปรโมทคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะคะ ที่เพิ่งลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ
เรานัดกันไว้
เป็นคลิปจากทางช่อง Guys Kae นะคะ ย้ำนะว่า Guys Kae นะ สามารถไปดูคลิปนี้ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ กดตัว i ตรงนี้นะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะต้องลงคลิปก่อนเราแน่ๆเลยค่ะ ลงคลิปอะไรหรอ คลิปท้าดวลระหว่าง Guys Kae และ SweetPM EP 2จ้า เพิ่งถ่ายวันนี้ไป1 ชั่วโมงนะคะ
ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ collab กันอีกรอบหนึ่งเนาะ
เหนื่อยมากเลย งั้นก็อย่าลืมไปดูคลิปตัวอย่างของพี่เขากันเยอะๆเลยนะคะ
นี่รอบที่ 2 นะครับคือไวมากเลยมันอาจจะมีรอบที่3
อยากจะบอกว่าตัวอย่างนี้มันมากแล้วก็ลั่นตอนสุดท้าย
นี่เล่นอะไรกันอยู่ นี่เล่นอะไรกันอยู่